คุณกับแฟนคุณรักกันแน่แค่ไหนถ้าไปแค่ยกวันใดคุณคุณจะไม่ถูกแก่ ได้ดาวไว้ยอมให้แฟนบุญทอแท้คุณยอมไปยืนตั้งแต่คอยและกอดแก้มละมุนกันได้ เลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี้ย จอกติ๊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 กจอกจอกติ๊กตัวนี้ตีแตกยังเด็กของเราอย่าไป ต้องได้ใครโทไม่โทใครโทเอาไปเสียได้นกกรงที่สั้นเวลาแก่ใหญ่หัวเล็ก
คืออะไร พักไหมคะเดี๋ยวจะรำแล้วค่ะพักไหม จะรำแล้วค่ะพักไหมคะ
สาวเพชรบุรีไม่มีเหรอคะเมืองเพชร
สาวเพชรบุรีไม่ได้เตรียมมาค่ะเวลาถามเขาไม่บอกแต่ไม่รู้มีป่ะพี่สุมี ได้ค่ะสาวเพชรบุรีก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลำลำลำเสร็จจะเป็นอปาดาเฮมีค่ะมีมีมีเตรียมมา มี มีมา วันนี้เตรียมอปาดาเฮมาตอนจบไงแต่ว่าลำก่อน ถามน้องเล็กที่เตรียมมา พี่พี่อย่าจำอะไรเลยเพราะว่าเราจะได้เริ่มสอนใหม่ <laughs> เดี๋ยวกูไม่มีงานทำ ครูครูก็จำไม่ได้ละค่ะก็เอาโม่ๆไป ช่างอะดิ อ่ะเดี๋ยวครูจะไม่พากนะคะวันนี้ เริ่มค่ะ อ่าสอนมาลาเป็นสองแปดเริ่มแปดที่หนึ่ง หนึ่งสองสามแก้มห้าหกเจ็ดซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกลับหลังหนึ่งสองสามสี่ จีบล่างกลับหลังแล้วจีบล่างหนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนทิศห้าหกเจ็ดรัก พี่แป๋วต้องมาอยู่ข้างหนูแล้วล่ะไม่งั้นพี่แป๋วจะตาเหลือก อยู่นี่เลยอยู่ข้างหน้าเลย อยู่นี่แหละไม่ไปไหนละแต่หนู หนูจะพากเบาๆ เย็นก่อนนี่ไงนี่ไงอ่ะอ่ะแปดแรกนะคะแปดแรกไม่ต้องสองแปดแรกเริ่มเลยค่ะ อ่ะ ลองพากสิไปไหน ไปไหน
หนึ่งสองสาม
มือยืนอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ฮะ อันนี้ไม่สอนเสิร์ฟเพราะเสิร์ฟเก่ง เสิร์ฟเก่งเอาใหม่ไม่เสิร์ฟค่ะรับจริงๆเสิร์ฟเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดซ้ายหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดกลับหลังหนึ่งสองสามสี่ จีบล่าง เปลี่ยนทิศ ไปทางขวาไปขวาแล้วกลับซ้ายเอาเองนะไม่ต้องพากนะ สายแขน box step ได้ไหมคะ เอา music โอเค มาอยู่หน้าเลยมาอยู่หน้าเลย
อยู่หน้าเลย
กลับหลังกลับหลัง
คำชะโนดกับตะวัน เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ไปคำชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้ลบหน้าไปจูจี กับใคร วันนี้ลบหน้าไปจูจี กับใคร สาวน้องชายไปหลอกลวง มางานบวงสรวงปีนี้คงแฟนคนใหม่ น้องยุ่งซึมจนแทบจะลืมหายใจ เวลาโทรไปบ่รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน
แปดหนึ่งสอง แยก ซ้าย กลับหลังหัน
จุดนั้นแขนตรองอยู่ว่าทองคือฉันตกต้นชะโนดเดี๋ยวเพียงคอฉันบางยอดยอดหักเขาแล้วก็จม เหงาคงลงน้ำตาไหลลงปอกปอก ออกอาการชอบ
สรุปแล้วต้องพากใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ พากเบาๆนะคะ เพราะว่าเวลาเวลาเปิดคลิปแบบได้ฟังแต่เสียงครูเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนรำคาญเสียงครู
คือที่
เดี๋ยวหนูบังพี่อย่าให้บัง ห้าหกเจ็ดแปด
คำชะโนดเกาะสวรรค์
แก้ม
เราไปงานวันบวงสรวงนาคา
ซ้าย กลับหลังหัน
ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา
จีบล่าง
ไปคำชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา
ซ้าย
วันนี้ลบหน้าไปจูสี กับใคร วันนี้ลบหน้าไปจูสี
ซ้ายแขน
กับใคร
ห้าหกเจ็ดแปด
สาวน้องคายใจหลอกลวง
แก้ม
มางานบวงสรวงปีนี้คงแฟนคนใหม่
ซ้าย กลับหลังหัน
น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ ที่หน้าลาโทรไปบ่
จีบล่าง เปลี่ยนทิศ
รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟ
สายแขน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น
แก้ม ซ้าย กลับหลังหัน
แน่น จุกแน่นแขนจะรออยู่วางอกคือทั้งสองต้นชะโนดตกเรียกร้องทั้งบางยอดยอดหักเขาแล้วก็จม เหงาส่งลงน้ำตาย้อยลงบอกบอก
อ่ะ พอพออย่างเงี้ยพอพอหน้าหลังก็เป็นจีบล่างแล้วก็เป็น จีบล่างต่อได้เป็นทิศจีบล่าง ต่อ ไม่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 เกี่ยวค่ะ เป็นไม่ได้ภาคเมื่อวานไม่ได้ภาค อ่ะอ่ะอ่ะเอาลองเอาลองบล็อกแรกเดี๋ยวเดี๋ยวภาคให้ค่ะเริ่มค่ะ หนึ่งสองสามแก้มห้าหกเจ็ดแปดไปไหนคะ ซ้ายไปไหนคะ ไปไหน หลังหันแล้วกลับมาที่เดิมแล้วก็จีบ จีบล่างแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนทิศ แล้วก็ไปขวาแล้วก็ไปซ้ายแล้วก็สายแขนแค่นี้เอง อ่าแล้วก็เริ่มใหม่ โอเคไหม เขาบอกเมื่อวานง่ายกว่าเพลงเดียวกันไหมเนี่ย
หนทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ฮัลโหลฮัลโหล เอาสวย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 รอบเดียวผ่านแล้วนะไม่ไม่เอาละเดี๋ยวจะอาปานาเล่ละ ห้าหกเจ็ดแปด
คำชะโนดเกาะตะวัน
แยก
เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา
ซ้าย ขวา กลับหลังหัน
ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา
จีบล่าง
ไปต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา
เปลี่ยนทิศ
วันนี้โลกหน้าไปจูสี
ขวา
กับใคร
ซ้าย
วันนี้โลกหน้าไปจูสี
ซ้ายแปด
กับใคร
ล็อกสเต็ป
สาวน้องคายใจหลอกล
แยก
วง มางานบวงสรวงปีนี้คงแฟนคนใหม่
ซ้าย กลับหลังหัน
น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ ที่หน้าละโทรไปบ่
จีบล่าง เปลี่ยนทิศ
รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟ
ขวา ซ้ายแปด สองสามสี่ห้าหกเริ่มใหม่
น
แยก ซ้าย กลับหลังหัน
จุกแน่นจุกแน่นแขนตลอดอยู่วางโลกคือจังตกต้นชะโนดเขาเคลียร์คลอคนบางยอดหมดหักเขาแล้วก็จม
จีบล่าง ซ้าย ซ้าย
เหงาส่งลงน้ำตานี่ลองปอกปอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ออกอาการช็อกมันโดนมัดนอกเข้าปลายทางสุดลงนั่ง
หนึ่งสองสาม ซ้าย
รักพังทลาย
กลับหลังหัน
มองยิ่งชมตามไปดู
จีบล่าง เปลี่ยนทิศ
เดินควงคู่เขาเคล้าคลอแทนน้อง
ขวา
จับมือกันตีดังลั่นเสียงคอ
ซ้ายแปด หนึ่งสองสามสี่
ง จูจีกันไม่อายไทยบ้านเขามองไหว้รอยนาคาส่งสายตายิ้มย่อง
ซ้าย
เดินราบประกองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานา
กลับหลังหัน ล่าง
ค
เปลี่ยนทิศ ขวา สายแขนหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปด
คือสำรองมาดานแล้วแล้วความมั่นใจพอแล้วเจ็บลงน้ำไหลคักแท้
ซ้าย กลับหลังหัน
คักแท้แผลใจเหล่าเน่าใน
ดีดล่าง
ใจสบายน้ำตาย้อยลงปกปก
เปลี่ยนทิศ
มันทำให้โอดใจหนทางจะเยียวยา
ไปทางขวา สายแขน
เอาน้องไทยนา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัวใจ
แปดหนึ่งสองแข้ง ซ้าย ขวากลับหลังหัน ดีดล่าง เปลี่ยนทิศ ขวา
ใจสลายน้องไข่บ่นี่ ใจสลายน้องไข่บ่นี่แล้วกันปะนี้มาตัวต้องคงคืนให้พวกเสือจะเดาละต้นคงพวกคนละตีหัวใจก้อยทิมกูปล่อยไว้คำชะโนดไอ้คนปวดรักไม่คนเฮาทำเด้อว่าทำกูไม่เด้อไอ้ทำเป็นเธอบ่แนมนอไอ้ทำเป็นเธอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ซ้าย กลับหลังหัน ดีดล่าง เปลี่ยนทิศ
บ่มา ใจ
สายแขน
อย่าเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ ซ้าย กลับหลังหัน ดีดล่าง เปลี่ยนทิศ กว่าจะได้ ตบให้ใครตบมือให้ครูเพนเหรอ จ้าจ้าอปานาเฮค่ะ ปานาเฮดิบได้อปานาเฮดิบ อีกเพลงเดียวค่ะอีกเพลงเดียวอปานาเฮกับขออยู่ด้วยคนอีกเพลงเดียว อ่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง